สวัสดีค่ะยายก๊อก Channel นะคะ เจอกับยายก๊อก Channel อีกแล้วนะคะยายก๊อก Channel จะมาอัปเดต บ่อปลายายก๊อก Channel หน่อยนะคะ อัปเดตทางออนไลน์แล้วกันนะคะ ทางกล้องนะคะ <laughs> คือยายก๊อกไม่ได้กลับบ้านนะคะยายก๊อกคิดถึงยายก๊อกเห็นปลามันเยอะๆเนาะยายก๊อกก็อยากอัปเดตให้ เพื่อนๆได้เห็นเนาะได้ FC ได้เห็นเนาะ FC ยายก๊อกเนาะอยากเห็นเนาะอ๋อนี่แหละ ยายก๊อกก็จะพามาดูนะคะปลาเห็นไหมคะ จะเป็นปลาทับทิมนะคะ ขึ้นมาลอย ลอยเต็มเลยค่ะ ข้างหน้า ก็จะรออาหารหรืออะไรยังไงไม่แน่ใจนะคะ ย้อนแสงนะ ถ่ายไปก็ย้อนแสงไม่ค่อยเห็นนะ ทำไงดีเนาะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยเนาะ เห็นแล้วพอนี้เป็นแสงเข้ามาแล้วไม่เห็นละ อ๋อ ทำไงดีเนาะ เนี่ย เห็นไหมคะ ปลา ที่บ่อนี่คือที่บ่อที่กาฬสินธุ์นะคะ ที่เขาวงที่กาฬสินธุ์นะคะ เห็นไหมคะปลา มันจะอยู่ตรงมุมนี้ค่ะมันก็จะมากินอาหารอยู่ตรงมุมบ่อตรงนี้จะ เราจะเอาฟางนะคะ เอาฟางข้าวลงไปแช่ให้มันเปื่อยมันละยุ่ยแล้วก็ปลาก็จะมากินนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นมุมที่ปลาจะมากินอาหารนะคะ ตรงมุมเนี้ยค่ะ นี่ค่ะปลาเยอะเลยค่ะ มันจะเห็นเป็นเงาๆหน่อยนะคะเพราะยายถ่ายจากกล้องอีกทีหนึ่งแล้วมันจะเห็น นั้นยายเงายายนะ แต่ก็ยังเห็นปลาอยู่ ยังเห็นปลาอยู่นะคะ ปลาเยอะมากเลยค่ะ หลังจากอาทิตย์ที่แล้วปลาตายค่ะ เพราะว่าแพลงก์ตอนเยอะ เขาบอกว่าแพลงก์ตอนสีเขียวๆน้ำมันจะเขียวนะคะ เยอะแล้วก็ทำให้ปลาไม่มีอากาศหายใจนะก็เลยตาย วิธีแก้ก็คือใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือแกงนี่แหละค่ะ ใส่เกลือโยนเกลือหว่านเกลือลงไปเลย แล้วก็ใส่ EM นะคะ ใส่ EM แล้วน้ำมันก็จะหายเขียวค่ะ แล้วแพลงก์ตอนก็จะหายไปทีนี้ก็ ปลาก็จะมีอากาศหายใจค่ะ ปลาก็เลยไม่ตาย <laughs> ปลาตะเพียนนะคะ ปลาตะเพียนจะตายก่อนเพื่อนและปลาตะเพียนจะเป็นปลาที่อ่อนแอที่สุดนะคะ อันนี้ที่เหลือนี่คือเป็นปลาทับทิมนะคะ ปลาตะเพียนนี้แบบ ตายหมดเลยนะคะ เกือบ100 โลนะคะ เสียดายมากเลยนะคะ ในท้องปลานะมีไข่ด้วยนะ โอ้ยเสียดายมากเลย นี่คือแบบ บอกเพื่อนๆไว้นะคะ ถ้าน้ำเขียวๆนี่อย่าไปหลงดีใจไปนะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะ ถ้าปลาขาดอากาศหายใจในปลามันก็จะตายนะคะ ต้องดูด้วยนะคะว่าน้ำเขียวนี่ไม่ใช่ว่าจะดีนะคะ ก็ดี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 ค่ะ ดีเนี่ย แต่ก็ถ้าเขียวมากไปนะ อากาศปลาก็ขาดอากาศหายใจได้นะคะ เห็นไหมคะ ปลาขึ้นมาลอยเต็มเลยค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ยายก๊อก Channel พอแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ายายก๊อก Channel จะรีบไปทำงานนะ <laughs> แต่อยากอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าปลามันขึ้นมาเยอะจริงๆค่ะ เห็นไหมคะ นะคะ ก็เลยเห็นแล้วก็เลยมาถ่ายให้ดูเลยค่ะ นี่ถ่ายตอนนี้เลยค่ะ ที่ เห็น พอเห็นปลาขึ้นมาเยอะๆก็อยากถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะคะ <laughs> ยายก๊อกก็ไม่ค่อยขี้อวดเท่าไหร่นะคะ <laughs> ดูแล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายก๊อก Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวยายก๊อกจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมีเวลาจะมาอัปเดตนะคะ นี่ก็มันจะเป็นเงาๆของยายก๊อกแล้วเป็นเงาๆของกล้องหน่อยนะคะ เพราะว่า มุมถ่ายไม่ค่อยดีค่ะ มันมายืนถ่ายอยู่ที่มหาลัยนะคะ <laughs> พอเห็นปลาขึ้นมาเยอะก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ถ้าใครสนใจอยากเลี้ยงอยากทำเหมือนยายก๊อก Channel ก็ติดต่อยายก๊อก Channel ได้นะคะ ยายก๊อก Channel ยินดีแนะนำค่ะ ว่าทำอะไรยังไงเนี่ยยายก๊อก Channel มีโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ มีน้ำบาดาลแล้วก็ปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ลงไปในบ่อ ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ love ๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ